สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราไปช่อง POND GAMECASTER วันนี้เรามาเล่นเกมแพนด้านั่นเอง ก็เล่นครั้งแรกนะครับ ก็บางทีก็เล่นไม่เป็นเลย โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเค โอจีจี้เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะโอ้ยไม่ใช่ บ้าแล้ว
ดีเลย
ไม่อยากพากย์เสียง
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น
ขั้นแรกจะซื้ออะไรดี
เราควรซื้ออะไรดี
ซื้ออะไรก่อนดี เราจะไฟก่อนแล้วกันผลไม้
แผนกผักและผลไม้ กรุณาหาผักและผลไม้ที่ต้องซื้อ
ผักสองอัน
เก่งมาก
แค่สองอัน
ถูกต้องนะคะ ถ้าอยากชั่งน้ำหนักต้องคลิกที่ไหนคะ
เอาอันนี้เหรอเอาได้แล้ว อ่ะเอาใส่
ชั่งเสร็จแล้วค่ะ ทำได้ดีมาก
ค่ะ เออ ไอ้บ้า กินหนึ่งก่อน เอา
แผนกเครื่องสำอาง
หนูจะซื้อให้แม่ค่ะ
กรุณาเลือกเครื่องประดับและเครื่องสำอางที่ต้องซื้อ
เลือกไว้ว่าโอ้ยสวยเลย
ถูกต้องนะคะ
ซื้ออะไรหนู ไม่ซื้อไปแล้วเหรอ
แผนกปลา กรุณาจับปลาที่ต้องซื้อ ว่า ตาข่ายขาดแล้ว ลองใหม่นะ เก่งมาก เก่งมาก
โอเคได้ปลาแล้ว ต่อไปชุด
แผนกเสื้อผ้า ลองสวมเสื้อที่คิดว่าเข้ากันดูสิ ว้าว สวยมากเลย
ต่อไป
ไม่เข้ากัน กรุณาเลือกอีกครั้ง
เอาเล็ก
ถูกต้องนะคะ
เอาเล็ก
ว้าว สวยมากเลย
เปิด
เป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องซื้อ แผนกเค้ก
อบเค้กที่คุณชอบ
เอาอะไรดีวะ นี่แล้วกัน อันนี้สวย อันนี้ เพราะคือธีมชมพู
แผนกของใช้ในชีวิตประจำวัน กรุณาหาของใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้อง ไม่ใช่สิ่งนี้นะ เลือกผิด ไม่ใช่สิ่งนี้นะ ไม่ใช่สิ่งนี้นะ สุดยอดมาก แผนกของเล่น ของเล่นที่ต้องซื้ออาจอยู่ข้างในก็ได้ แล้วถูกต้องนะคะ แผนกเครื่องดื่ม กรุณาหาเครื่องดื่มที่ต้องซื้อ เก่งมาก ซื้อของที่ต้องซื้อเรียบร้อยแล้ว กรุณาไปจ่ายเงิน
กรุณา
เห็ด
ลูกแพะ
ลิปสติก แผนก ชุดแสกหมวก รองเท้า แผนก แก้ว
สิงโต
กาแฟ
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
เอานี้แล้วกันซื้อแบบ
บัตรเครดิต โอ้โห คุณซื้อของเยอะแยะเลย นี่ตั๋วจับฉลากชิงโชคให้คุณ ผมหวังว่าคุณจะได้รางวัลใหญ่ครับ
แล้วพบกันอีกครับ
เราซื้อของเสร็จแล้ว ขอบคุณที่ช่วยนะ
โอ้ได้เป็ด
ยินดีต้อนรับค่ะ จีจี้ช่วยแม่
ที่ตายก่อน
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น แผนกอาหารว่าง กรุณาหาอาหารว่างที่ต้องซื้อ สุดยอดมาก ถูกต้องนะคะ
น่าจะได้ก็ ซื้อไป
แผนกปลา กรุณาจับปลาที่ต้องซื้อ เก่งมาก เป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็นต้องซื้อ แผนกเสื้อผ้า
โอ้
ลองสวมเสื้อที่คิดว่าเข้ากันดูสิ
ไม่ต้อง
หล่อมากเลย แผนกของเล่น แผนกของใช้ในชีวิตประจำวัน กรุณาหาของใช้ในชีวิตเก่งมาก แผนกอาหารสำเร็จรูป กรุณาหาอาหารที่ต้องซื้อ
ขึ้นกับ
ถูกต้องนะคะ สุดยอดมาก ซื้อไปแล้วนะ ซื้อไปแล้วนะ เลือกผิด ไม่ใช่สิ่งนี้ ซื้อไปแล้วนะ เก่งมาก แผนกผักและผลไม้ กรุณาหาผักและผลไม้ที่ต้องซื้อ ไม่ใช่สิ่งนี้นะ สุดยอดมาก ถูกต้องนะคะ ถ้าอยากชั่งน้ำหนักต้องคลิกที่ไหนคะ